นะครับไป เออ เออ เออเฮ้ย เอ้ยฟิลกูดโอ้โห ไปเอ้ยโอ้โห โอ้ยลงมาสี่โอ้โห เออขึ้นไปขึ้นไปรัวๆรัวๆโอ้ขึ้นลงขึ้นลงเลยว่ะอะไรวะ เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปกัดฟันแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอะไรวะขึ้นลงขึ้นลง ไป เหลือ3ครับผมเหลือ3นะครับไป ไป ทีเดียวไป ช่างแม่งแล้ว <laughs> ไปดิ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 โถ ขึ้น5ดิ โยกไป6ไปเพื่อน ไป Very good ยู หมดเลย ฮันนี้บวก6ยาวๆแน่บวก6บวก7แน่นอนครับทุกคน6ก็เหี้ยอะไร รอกันแตกไปด้วยไป let's go 5 5แล้วก็6ดิว่าเพื่อน6ดี6นะ ฮีไปครับผม let's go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  ปุ๊บปุ๊บ ปั๊ว ไป let's go เหนียวจังวะ ตื้อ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 ลงมาสี่ตื้อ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  ยังอีกยังเหนียวอยู่นะครับ ตื้อตื้อ มาครับ3 2 1ตึ๊ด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  ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บแล้วก็หวดเข้าไป เฮ้ยเหนียวว่ะ เอ้ย มาแบบเงียบๆนะครับติดเฉยโอเคจบครับตัวนี้เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ใช่ไหมครับผมแนะนำเลยนะครับนาริโอเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับถูกกว่าเติมเอง 100% ครับผมทางร้านมีระบบเติมเกมแบบ UID แล้วก็ ID Pass ด้วยนะครับผมใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยครับแล้วก็ทางเพจนะฮะมีกิจกรรมด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้นะซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหลายเกมให้เลือกใช้บริการได้แบบเยอะมากนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามหรือว่าเพิ่มเติมเนี่ยทางร้านได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ